สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่กา
เราอยู่กันที่ศาลากลางจังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้ที่ทำการปกครองจังหวัดมีกิจกรรมดีๆให้กับเราชาวปกครองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าข้างในมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ตามเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
อันที่สองก็คือ ให้ได้พัฒนา มีความขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยอด มาทางออนไลน์
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ผู้เข้าอบรมกันเลยค่ะ
เราโดนหา
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับถือว่าผู้โชคดีนะคะสองท่านนะคะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองนิดนึงว่ามาจากที่ไหนยังไงและชื่ออะไรนะคะอ่ะคนแรกเลยค่ะ
ซัมค่ะ จากอำเภอเมืองนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีจากอำเภอปะนาเระครับ
เดี๋ยวถามนิดนึงวันนี้มาอบรมโครงการอะไรคะ
อบรมเชิงปฏิบัติการเพิ่มประสิทธิภาพการประชาสัมพันธ์โดยใช้สื่อออนไลน์ครั้งที่สอง
น้องทั้งสองคิดว่าวันนี้ในการอบรมที่ความรู้ในวันนี้เอาไปใช้อะไรได้บ้างคะ
อ่าครับสำหรับอ่าในการอบรมวันนี้นะครับก็จะไปใช้ในการสื่อประชาสัมพันธ์ภายในอำเภออาทิเช่นก็คือแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวภายในอำเภอของเราแล้วก็รีวิวในส่วนของของดีของอำเภอต่างๆเช่นของอำเภอเมืองอำเภอปะนาเระนะครับผมครับ
คิดว่าการฝึกเรียนรู้สื่อสมัยใหม่ในปัจจุบันเนี่ยมีความยากหรือว่าง่ายยังไงบ้างคะ
มันก็ยากอยู่นะ เพราะฉันอะเป็นคน low techno แต่ตอนเนี้ยเขามีการเปิดอบรมแล้ว ฉันอะกลายเป็นคนไทยแล้วจ้า
เอ่อน้องคิดว่าสื่อสมัยใหม่ตอนนี้มีความจำเป็นอย่างไรบ้างในโลกปัจจุบัน
ถามว่ามีความจำเป็นไหมนะครับผมมีความจำเป็นครับเพราะว่าในส่วนของการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์นะครับผมตอนนี้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายและรวดเร็วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
YouTube ปัตตานีกีตอ